สวัสดีครับ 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 ชาวราศีตุลนะครับ กราบสวัสดีชาวราศีตุลผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนาย ดวงรายเดือนสำหรับชาวราศีตุลผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคม ประจำเดือนนี้เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2560 เรามาดูกันว่าการงานการเงินและความรักของชาวราศีตุล ผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคม ประจำเดือนนี้ จะเป็นเช่นไรนะครับ เดือนมิถุนายนนี้ความรักการงานการเงินของชาวราศีตุล เข้าเรื่องอ่ะ เกือบลืมบอกไปว่า การดูดวงของผมสำหรับผู้ที่ติดตามมานานแล้วนะครับ ก็โอเคคงจะเข้าใจนะครับ แต่สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ผมไม่ยึดลัคนานะครับ ผมไม่ยึดลัคนา ไม่ยึดตามลัคนาและไม่ยึดตามศาสตร์ใด ๆ นะครับ ผมยึดตามเดือนเกิดที่เป็นเดือนไทยนะครับ คุณเกิดเดือนไทย คุณเกิดเดือน เอาเดือนนี้เลยนะ คุณเกิดสมมุติว่าคุณเกิดเดือนตุลา ต้นเดือน กลางเดือน หรือปลายเดือนก็ตามแต่ ผมยึดตามคลิป ตามเดือน คุณเกิดต้นเดือนปลายเดือนกลางเดือนไม่เป็นไร ขอให้ดูคลิปนี้นะครับ คลิปราศีตุลนะครับ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณเกิดเดือนตุลาจะไปพ่วงกับราศีกันหรือเปล่าว่าเกิดต้นเดือนปลายเดือนกลางเดือนมันจะยังไง ไม่ต้องสนใจนะครับ ผมยึดตามเดือนเกิดแบบเดือนไทยนะครับ คุณเกิดเดือนตุลา โอเค ตามที่คลิปนี้นะครับ ผมโอเคครับ <coughs> ขออภัยครับ เอาเรื่องการงานก่อนนะ การงานประเด็นแรกคือการงานเนี่ย มันมีทั้งสุข มันมีทั้งเศร้านะ เดือนนี้นะครับ มันมีทั้งสุขและมันมีทั้งทุกข์ บางทีทุกข์เนี่ยคือ บางคนนะผมใช้คำว่าบางคนที่ทุกข์เนี่ย บางคนกลัวว่า เดือนนี้จะไม่มีงานทำกลัวว่าเดือนนี้จะตกงาน กลัวว่าเดือนนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงไปทำงานอื่น แต่ว่าก็ไม่มีงาน ที่มันเหมาะสม หรือว่าเรายังกลัวว่าถ้าสมมติว่าเราไปทำงานอย่างอื่น แล้วมัน จะโอเคสำหรับเราไหมเรายังกลัวๆกล้าๆอยู่ แต่เราก็อยากไป คือเราอยากจะไป อยากจะย้ายงาน อยากจะเลิกทำงาน บางคนก็ คือไพ่มันบอกถึง ถ้าสมมุติว่าผมดูจากหน้าไพ่แล้วไพ่มันน่าจะบอกถึงแนวว่า คุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างนะครับ คุณรอคอยอะไรบางอย่าง คุณไม่ใช่อ่ะ คือว่าคุณทำงานที่เก่าแล้วคุณแบบ อาจจะเบื่อนะ อาจจะรอคอยมองหาอนาคต มองหาที่ทำงานใหม่ๆ มองหางานใหม่ แต่ไพ่ใบต่อมามันบ่งบอกถึงความว่างเปล่า มันยังไม่มีอะไรนะครับ คือคุณยัง ไม่มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ หรือว่า ได้ก็จริง แต่ว่างานมันก็ไม่ ทำให้คุณพึงพอใจนักนะครับ อย่างที่คุณคิดไว้ทีแรกนะ คุณคิดไว้ทีแรกว่า ออกจากที่นี่ไปจะไปหางานที่นี่แล้วหวังว่ามันจะดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดนะครับ บางคนส่วนบางคนนะ ถ้ายังไม่มีงานและอยากได้งานนะ เดือนนี้ก็โอ้โห มันไพ่มันบอกว่าว่างเปล่าเนาะมันก็คงยังงานยังคงหวงเหวงหวงเหวงอยู่เนาะคงยังไม่ค่อยมีงานอะไรให้คุณทำนะหรือบางทียังสมัครงานไม่ได้หรือบางทีอาจจะได้ก็จริงอยู่แต่มันไม่ตรงกับที่เราต้องการ ซึ่งเราก็ต้องทนทำอะเพราะว่าเรายังหางานไม่ได้เรายังหางานที่เราชอบที่เราถูกใจไม่ได้เราก็ต้องทนทำไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเดือนนี้มันน่าจะเป็นแบบนั้นส่วนผู้ที่มีงานทำประจำอยู่แล้วเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องเป็นข้าราชการ เดือนนี้มันก็อย่างที่บอกว่ามันแบบโป่ง มันเซ็ง มันจืดมัน เบื่อหน่ายนะครับคิดว่ามันจะสำเร็จได้ไหมถ้าสมมติว่ามีโครงการอะไรหรือมีโปรเจกต์อะไรที่รออยู่ในเดือนนี้ หรือว่ามีโครงการอะไรที่ตั้งเป้าหมายไว้ในเดือนนี้มันมีโอกาสสำเร็จไหมถามผมคิดว่าก็มีเหมือนกันนะเพราะว่าก็มีไพ่ดีๆปนอยู่ด้วยนะก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ว่าความสำเร็จนั้นมันไม่ใช่แบบว่า <coughs> ขออภัยครับ ไม่ใช่ว่า จะมาง่ายๆหรือว่าโอ้ยพอคิดว่ามันจะมาตามนี้เดือนนี้มันเข้าเป้าแน่เดือนนี้มันได้แน่มันก็ยังบางทีมันยังบิดเบือนอยู่มันยังผิดไปจากที่เราคิดอยู่มันอาจหรือมันอาจจะช้ามันอาจจะเลทหน่อยนะครับแต่ก็ มีโอกาสเหมือนกันที่จะสำเร็จได้ในท้ายที่สุด ไม่ว่าจะหวังอะไรอยู่อย่างสมมติผมยกตัวอย่างว่าถ้าคุณหวังว่า ภายในเดือนนี้ จะมีคนตอบรับ งานเราตอบรับงานที่เราเสนอไปตอบรับผลงานที่เรานำเสนอไปไม่เกินช่วงกลางเดือนแล้วว่าเขาต้องตอบรับกู ไม่ตอบผ่านวันที่15ไปแล้วไม่ตอบ16ไม่ตอบ17ไม่ตอบ18ไม่ตอบจนเราถอดใจแล้วเราถอดใจแล้ว วันที่20 25 26 27 28เขากลับตอบมา เขากลับตอบมาเขากลับตอบมาในยามที่เราใกล้จะถอดใจแล้วใกล้ที่จะยอมแพ้แล้วใกล้ที่จะแบบตัดใจแล้วช่างมันเถอะคงไม่ได้หรอกโปรเจกต์นี้คงไม่ได้โปรเจกต์นี้คงไม่ผ่านงานตรงนี้คงไม่โอเค ตอนที่คุณถอดใจแล้วเนี่ย บางทีมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ขึ้นมานะครับซึ่งเซอร์ไพรส์นั้นจะมาก่อน คือก่อนที่เซอร์ไพรส์จะมาผมพูดผิดก่อนที่เซอร์ไพรส์จะมาก็ จะเป็นเรื่องลำบากใจก่อน ก่อนจะเป็นเรื่องทุกข์ใจก่อนจะเป็นเรื่องเหนื่อยใจก่อนนะครับคือว่าไพ่มันมีไพ่แย่ๆมาก่อนแต่ท้ายๆมันเป็นไพ่ที่โอเคราบรื่นขึ้นไง แม้ว่า บางกรณีมันจะหมายถึงว่า มันปลอดโปร่งอย่างที่ผมพูดถึงไง มันปลอดโปร่งจนแบบเรา คว้าอะไรไม่ติดเลยถ้ามองในกรณีของคนว่างงานหรือคนอยากย้ายงาน ความปลอดโปร่งเนี่ยจะหมายถึงว่าคุณจะไม่ได้อย่างที่คุณหวังนะครับได้งานก็ไม่ดีที่หวังได้งานก็ไม่ดีอย่างที่หวังหรือถ้ายังไม่ได้งานก็จะไม่ได้เลยนะในระยะเนี้ยแต่ว่าถ้าคุณมีงานทำมีการมีงานอยู่แล้วไพ่มันบอกว่า มันอาจจะหมายถึงอะไรที่มันไม่ค่อยสมหวังนักมันยังไม่โอเคมันยังต้องรอเวลามันยังต้องรอเวลานะครับและแต่สุดท้ายมันมีความสำเร็จรออยู่ในท้ายที่สุดไงอย่างที่ผมบอกไงว่าบางทีถ้าเราคาดหวังรอว่าวันที่15 16นะงานเราจะผ่าน อะไรหรืออะไรต่างๆที่เราคิดไว้มันจะโอเค แต่มันยังไม่ผ่านหรอกมันต้องรอไปอีกนานจนคุณถอดใจแล้วจนคุณคิดว่าเอ๊ะ ไม่รอละปล่อยให้มันเลยตามเลยตามแล้วแต่เวรแต่กรรมหันไปโฟกัสด้านอื่นแทนนี่แหละบางทีมันอาจจะย้อนกลับมาก็ได้ผมใช้คำว่าบางทีนะเขาอาจจะติดต่อกลับมาว่าเอ้ยงานคุณผ่านแล้วนะอนุมัติแล้วนะโอเคแล้วนะมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ทำให้คุณแบบ ดีใจในท้ายที่สุดนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเจอแบบนี้นะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกทุกคนจะชีวิต ราบเรียบหรือทุกคนจะชีวิต แบบเซอร์ไพรส์เหมือนในหนังอย่างเงี้ยนะแบบ พระเอกใกล้จะถอดใจแล้วเนี่ยแต่สุดตอนท้ายที่สุดก็มีการตอบตกลงจาก เนี้ยมันเหมือนหนังดราม่านะดราม่ามาดราม่าตอนมา peak ตอนจบเนี้ยมันไม่ใช่ทุกคนเพราะชีวิตทุกคนไม่ใช่พระเอกเหมือนกันทุกคนนะครับไม่ใช่ตัวละครในหนังชีวิตจริงคือเจ็บจริง ปวดจริงท้อจริงอะไรจริงทุกสิ่งทุกอย่างจริงหมดนะครับมันไม่เหมือนในหนังนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันทุกคนแน่นอนนะครับ ส่วน <coughs> ผู้ที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของเป็นเจ้านายตัวเองมีธุรกิจของตัวเองอันนี้ดีหน่อยนะครับอันนี้ดีหน่อยผมคิดแล้วว่าดีหน่อยคงจะเอาตัวรอดไปได้ในเดือนนี้นะครับแม้ว่าอะไรอะไรมันจะไม่ค่อย หนุนนำเท่าไหร่หรือมันไม่ค่อย work อย่างที่เราคิดไม่มากมายนักแต่ มันมีความสำเร็จในท้ายที่สุดเพราะฉะนั้นการค้าการขายธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามแต่ มันมีโอกาสที่ จะ โอเค โอกาสรอดคือโอกาสตลอดรอดฝั่งสำหรับเดือนนี้นะครับคือว่าถ้าสมมุติคุณมีแผน จะสั่งสินค้าอะไรจะเพิ่มสินค้าอะไรหรืออยากจะปรับเปลี่ยนร้านหรืออยากจะ หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจส่วนตัวของเราเองให้ดีขึ้นนะมันทำไปเถอะครับเดือนนี้มันเหมาะสำหรับเดือนนี้จริงๆนะมันเหมาะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่า การเป็นลูกจ้างเขานะครับเดือนนี้ไพ่มันเข้าทางคุณมากกว่านะครับอยากทำอะไรทำไปเลยเดือนนี้อยากเพิ่มยอดขายอยากลุยอะไรลุยซะทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสรุ่งได้เยอะกว่านะครับ รุ่งได้เยอะกว่าประเภทอื่นๆส่วน ผู้ที่ ไม่ได้หมดเลยนี่หว่าเนาะผมเบอร์ผมก็มัวแต่มองโทรศัพท์การเงินพูดถึงการเงินการเงินเดือนนี้การเงินเดือนนี้มันกลับ ผมคิดว่าเดือนนี้มัน <coughs> ขออภัยนะครับผมไม่ค่อยสบายนะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย การเงินเดือนนี้ไพ่ดันได้ไพ่ไม่ค่อยดีฮะดันได้ไพ่ที่ว่าเงินมันจะ อัตคัดหน่อยนะฮะแล้วก็ ระวังนะระวังว่าคุณเดือนนี้คุณอาจจะ ตึงหนืดนะครับคือคุณอาจจะต้องทำตัวขี้เหนียวซะหน่อยนะเพราะว่าบางทีถ้าไม่ขี้เหนียวในเดือนนี้เดือนต่อไปคุณไม่เหลือให้จ่ายหรือยังไม่ทันถึงเดือนต่อไปเลยปลายเดือนนี้คุณจะน็อกผมบอกเลยคุณจะน็อกถ้าเดือนนี้คุณถ้าตอนนี้คุณฟังแล้วคุณยังไม่ควบคุมการใช้จ่ายหรือพยายามตัดนู่นตัดนี่ออกไป ที่มันแบบเกินจำเป็นนะครับ รีบตัด ตัดได้รีบตัดนะเพราะว่าไพ่ มันดูแล้วผมอ่านไพ่แล้วไพ่มันไม่ค่อยดีเรื่องการเงินเลยอะนะครับมันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าอาจจะเสียเงินโดยฉับพลันบางเรื่องด้วยนะครับอาจจะเสียเงินโดยฉับพลันบางเรื่อง ไม่รู้ว่า <coughs> ขออภัยจริงครับขออภัยจริงผมไม่ค่อยสบาย ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะ อุบัติเหตุหรือเปล่ารถเฉี่ยวรถชนหรือว่า ญาติป่วยกระทันหันหรือว่าหมาเจ็บหรือว่า อะไรก็ตามแต่หกล้มบ้างอะไรบ้างหรืออะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับตัวเราเลยแต่เป็นแบบสิ่งของของเราพังอะไรเงี้ย มีโอกาสต้องได้จ่ายมีโอกาสต้องได้ใช้ตังค์มีโอกาสต้องได้จ่ายตังค์ไปเพื่อจุนเจือหรือเพื่อซ่อมแซมสิ่งเหล่านั้นนะครับ มันมีโอกาสได้ควักอ่ะเดือนนี้นะคุณถึงได้เตือนคุณไงว่าใช้ตังค์เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ต้องใช้ตังค์หลายอย่างแล้วก็ ประหยัดได้ต้องรีบประหยัดตั้งแต่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น มิฉะนั้นแล้วเดือนต่อไปมันจะแย่กว่านี้นะครับ ไพ่การเงินไม่ค่อยดีซะเลย ยังไงก็ขอภาวนาให้เอาตัวรอดผ่านเดือนนี้ไปให้ได้นะครับสภาวะการเงินของเดือนนี้ของคุณนะมีวี่แววที่จะต้องก่อหนี้กู้หนี้ยืมสินด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า <coughs> เป็นทำการค้า กู้หนี้ยืมสินมาเพื่อทำการค้า อันนี้ก็เป็นการแก้เคล็ดไปได้นะอย่างผู้ที่ทำงาน เป็นธุรกิจส่วนตัวมีร้านค้าของตัวเองมีอะไรของตัวเองอยากต้องการเติมแต่งเสริมเติมร้านซื้อของเข้าร้านซื้ออะไรเข้าร้านเงี้ย กู้มาเพื่อใช้ในร้านมันเป็นการแก้เคล็ดได้อย่างดีมันเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวเลยเพราะว่าเขาต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วเขาต้องซื้อของเข้ามาในร้านอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าช่วงนี้คนที่ประกอบอาชีพส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวหรือ เป็นเจ้านายตัวเองไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร อยากจะซื้อสินค้าเพิ่มแต่ตังค์ไม่พอกู้หนี้ยืมสินอยากจะปรับปรุงร้านตังค์ไม่พอกู้หนี้ยืมสินเพื่อพัฒนาอาชีพของตัวเองเพื่อพัฒนาการงานของตัวเองไปในอนาคตมันคือการแก้เคล็ดไปในตัวและเป็นการเพิ่มเติมธุรกิจเราไปในตัวอันเนี้ยมันเหมาะ ถึงได้บอกไงว่าเดือนนี้มันเข้าทางผู้ที่ทำการค้าและอาชีพส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินแต่มันไม่ได้เข้าทางกับอาชีพอื่นๆที่เป็นอาชีพลูกน้องเขาหรือข้าราชการมันไม่เข้าทางพวกคุณเลยมันเข้าทางผู้ที่ทำอาชีพส่วนตัวในเดือนนี้นะครับ ส่วน ความรักนะครับ ความรักเดือนนี้คุณรู้สึกไหมว่าที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมานะคุณเจออะไรมามาก เจอมามากเหลือเกินราศีตุลนะครับ ราศีตุลคุณเจออะไรมามากเหลือเกิน คุณผ่านเรื่องราวหลายๆอย่างความรักที่สมหวังและไม่สมหวังความรักที่สุขใจและไม่สุขใจบางทีสุขใจก็เป็นแค่เปลือกบางทีพอใจก็เป็นแค่ สายลมพัดมาคือพอใจแป๊บเดียว แล้วก็พัดไป มันไม่มีความสุขเดือนนี้คุณสัมผัสได้ปะ เดือนนี้คุณสัมผัสได้หรือเปล่าว่าคุณ กำลัง ถูกทิ้ง ถูกทิ้งนี่ผมไม่ได้หมายถึงว่าทอดทิ้งเลิกลาหย่าร้างกับแฟนไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายถึงคุณถูกทิ้งความรู้สึกหรือเปล่าความรู้สึกว่าคุณถูกทิ้งถูกทอดทิ้งถูก เดียวดายถูกห่างเหิน คือแฟนถ้าสมมติว่าคุณมีแฟนแฟนก็อาจจะไม่สนใจคุณเท่าที่ควรเขาไม่ได้เชิงว่าห่างๆไปหรือว่าอยากจะเลิกลาหรืออะไรหรือมีการเลิกลากันอะไรอย่างนั้นแต่หมายถึงว่าความรู้สึกที่เขาแสดงออกมาให้กับคุณนะ มันมีความห่างเหินอยู่หรือเปล่ามันมีสิ่งที่คุณคิดว่ามัน เหงาอยู่หรือไม่ให้คุณลองสังเกตตัวคุณเองในเดือนนี้นะครับ แม้ว่าบางทีเราอยู่ใกล้กันอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวินาที แต่มีบางอย่างในหัวใจที่ถามเราหรือเปล่าเดือนนี้ว่า มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่เรากำลังเหงา หรือเรากำลัง โดดเดี่ยวทางความรู้สึกอยู่หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะเราเรียกร้องมากไปหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะให้เราได้ไม่มากพอหรือไม่อันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ว่ามันมีไพ่ที่หมายถึงการเดินทางไกลออกไป แต่มันเป็นไพ่ความรู้สึกไง มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการพลัดพรากหรือเลิกลานะครับแต่ผมคิดว่า ถ้าดูไพ่ใบนี้กับคนโสดนะ คือคุณยังห่างไกลกับคำว่ารักแท้คุณยังห่างไกลกับคำว่าเจอคนรักที่จริงใจคุณยังห่างไกลกับคำว่า รักนี้จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นรักที่บริสุทธิ์ใจจริงหรือเปล่านะเพราะมันยังไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะครับความรักของชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดมันยังไม่ชัดเจนแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่ได้เจอใครหรอกนะคุณก็จีบใครก็ได้แล้วแต่คุณหรือคุณกำลังจีบใครอยู่ก็จีบต่อไปเถอะนะ แม้ว่าเดือนนี้ไพ่มันไม่สมบูรณ์ไพ่มันไม่เอื้ออำนวยแต่ เราจีบไปแล้วก็ไม่ทิ้งโอกาสตัวเองนะ คือแม้เขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับเรามาอย่างไงก็ตามแต่เถอะนะ ถ้าเราไม่คิดอะไรมากก็ให้เดือนนี้มันผ่านไปอีกเดือนหนึ่งนะแล้วก็ค่อยดูเดือนหน้าค่อยว่ากันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าจีบใครมาระยะหนึ่งแล้วก็ลุยต่อไปเถอะนะไม่ต้องถอดใจไม่ใช่ว่าหมอดู ไม่ใช่ว่าคุณคุยกับผู้หญิงคนนึงมาแต่ยังไม่ได้คบเป็นแฟนคุยกันมา 3-4 เดือนแล้วแหมจะเข้า6 เดือนจะเข้าครึ่งปีแล้วพอหมอดูมาทักแค่เดือนเดียว เลิกกัน อย่างมงายอย่าใจอ่อนนะครับเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความพยายามของตัวเองนะครับหมอดูก็แค่เตือนตามเดือนเฉยๆนะครับเขาไม่ได้เตือนคุณทั้งชีวิตว่าทั้งชีวิตคุณต้องเป็นแบบนี้นะครับโอเคครับส่วนผู้ที่มีครอบครัวแล้วหรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว นี่ไงอย่างที่ผมบอกไปทีแรกเลยว่า บางทีใกล้ตัวนะตัวใกล้กันแต่หัวใจเหมือนมันห่างกันนะครับ บางคนก็อาจจะคิดว่า แฟนฉันจากไปไกล ทางความรู้สึกหรือเปล่า แม้ว่าบางทีเราอยู่ใกล้กันเนี่ย ความรู้สึกมันห่างไกลหรือเปล่าหรือบางทีก็ต้องมีเกณฑ์เพราะว่าไพ่มันหมายถึงการพัดพากด้วยนะมันหมายถึงการพัดพากมันอาจจะเป็นการพัดพากแบบชั่วคราวหรืออาจจะเป็นการพัดพากแบบถาวรก็ได้แต่ไพ่มันยังไม่ได้เด่นถึงขนาดว่าแตกหักหรือเลิกลามันไม่ได้หมายถึงอะไรขนาดนั้นแต่ไพ่มันหมายถึงการห่างเหิน มันเป็นไปได้ทั้งการห่างเหินทางใจและการห่างเหินทางกาย บางทีอาจจะมีบางกรณีที่ว่าแฟนต้องไปทำงานไกล มองในแง่ดีนะมองในแง่ดีว่าแฟนไปทำงานไกลหรือเราทำงานไกลกับแฟนนะแฟนมากลับมาเยี่ยมแป๊บเดียวเมื่อเดือนที่แล้วเดือนนี้ก็กลับไปอีกแล้ว เราต้องห่างเหินกันอีกแล้วเราต้องห่างเหินกันอีกแล้วรู้สึกแย่อีกแล้วรู้สึกเหงาอีกแล้ว มันมีความรู้สึกอย่างนี้วนเวียนอยู่ในใจในหัวสมองของชาวราศีตุลเดือนนี้ทั้งเดือนผมเชื่อนะครับหรือมันต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคือ รับรู้ได้ถึงความห่างไกลบางอย่างถ้าไม่ห่างกายก็ห่างใจความสุขมีแน่ความสุขก็มีอยู่แล้วเพราะมันมีไพ่อีกใบหนึ่งที่บอกว่ามีความสุขแต่เป็นความสุขแบบ เหงาๆนะความสุขที่เราพึงพอใจในสถานภาพที่เป็นอยู่เราพึงพอใจในสถานภาพที่เป็นอยู่บางที คือคุณไม่ฟูมฟายอ่ะคุณไม่ฟูมฟายแต่คุณก็ไม่ได้มีความสุข คือเหมือนว่าคุณนั่งรอแฟนคุณกลับมาบ้านทุกเย็นเนี่ย นั่งรอแฟนกลับมาบ้านทุกเย็นนั่งรอนั่งรอทุกเย็นผ่านไปผ่านไป รู้ไหมคำตอบของการนั่งรอคืออะไรเพราะว่า แฟนคุณนะ ไปเป็นทหาร ต้องรออีกนานอีกหลายเดือนอีกหลายวันแต่คุณเลิกงานเย็นกลับมาเก็บของเก็บบ้านไว้ นั่งหน้ากระชานบ้านเอ้ยนั่งหน้าเขาเรียกว่ากระชานเนาะกระชานหน้าบ้านนั่งมองทอดสายตาออกไปมองไปบนถนน มองว่าวันไหนเขาจะกลับมา ทั้งที่คุณก็รู้ว่ามันอีกนานแต่เขาก็ไม่ได้ตายจากคุณไปไหน แต่คุณรออย่างตอมตมนะบางทีคุณคิดว่าเขาไม่ได้ไปตายหรอกเรารู้แต่เราเหงาเราคิดถึงเราห่วงหาเขา ทุกวันนี้เรายังนั่งรอคอยเขาอยู่ว่าวันใดวันหนึ่งอยากจะเห็น มีรถเมล์มาส่งจอดหน้าบ้านแล้วเขาก็โดดลงมานั่นแหละคือคุณจะดีใจที่สุด ตอนนี้ความรู้สึกของคุณจะเป็นแบบนี้ชาวราศีตุลนะครับรู้ว่าเขาไม่ได้ตายจากไปไหนหรอก แต่ความรู้สึกมันเหงาและห่างไกล มันมีอยู่นะครับโอเคครับผมพูดมากเกินไปแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับที่มาดูดวงกับผมนะครับที่รับฟังจนจบ ขอบคุณมากครับสำหรับ ผู้ที่คอมเมนต์ดีๆก็มีความสุขนะครับขอบคุณมากๆขอให้ทุกคนมีความสุขผู้ที่คอมเมนต์แย่ๆนะครับผมก็ไม่ได้ไปโต้เถียงด้วยอยู่แล้วนะครับ จำไว้ถ้าคุณด่าคุณว่าผมไม่โต้เถียงผมพร้อมผมเป็นน้ำ ไอ้น้ำขอดแก้วนะน้ำขอดแก้วที่พร้อมจะรับเสมอ พร้อมจะรับเสมอรับคำด่าคำชมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเอามาพัฒนาตัวเองนะครับ อย่าลืมด่าได้เต็มที่นะครับถ้าใครอยากจะบ่นอยากจะด่าอะไร แต่ถ้า อย่างที่ผมบอกถ้าพูดเรื่องราวอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับการทำนายหรือไม่เกี่ยวกับอาชีพการดูดวงของผมเนี่ย ผมขออนุญาตตอบโต้นะครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ